สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรื่องการแข่งขันระหว่างสหรัฐกับจีนนี่ดูจะร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ โดยเฉพาะในแวดวงการเงิน ล่าสุดมีประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลย คือเรื่องเงินหยวนดิจิทัลกับระบบโอนเงินข้ามประเทศแบบใหม่ของจีนที่มีคนพูดถึงเยอะมาก วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันนะคะ อ้างอิงข้อมูลส่วนหนึ่งจากคลิปของ TNN Originals ที่พาดหัวน่าสนใจว่า หยวน vs ดอลลาร์ท้าชิงครองโลก ระบบใหม่จีนโอนไว 7 วิเราจะมาดูกันค่ะว่าไอ้เงินหยวนดิจิตอลหรือ ECNY เนี่ย กับระบบที่เขาว่าโอนเงินข้ามโลกได้ใน 7 วินาทีมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันจะมาเขย่าบัลลังก์ดอลลาร์ได้จริง ๆ หรือเปล่า เอาละค่ะ มาลองแกะเรื่องนี้กัน เริ่มจากคำถามแรกเลย 7 วินาทีโอนเงินข้ามโลกนี่ฟังดูแบบเหลือเชื่อมากเลยนะคะ เทียบกับระบบเดิมๆที่ใช้กันเป็นวันๆ มันทำได้ยังไงคะเนี่ย
CIPS 2.0 เลยครับ หรือชื่อเต็มคือ Cross Border Interbank Payment System เวอร์ชันใหม่ล่าสุด คือในคลิป TNN เขาก็ยกตัวอย่างนะ การโอนเงินค่าอะไหล่รถยนต์ตั้ง 120 ล้านหยวน จากเซินเจิ้นไปกัวลาลัมเปอร์เนี่ย ใช้เวลาแค่ 7.2 วินาทีเองครับ
โห 7.2 วินาที
ใช่ครับ เร็วกว่า SWIFT ที่เราคุ้นๆกันที่ปกติใช้เวลา 3-5 วันทำงานเลยนะครับ อันนั้นคือแค่ส่งคำสั่งนะ ยังไม่นับเวลาเคลียร์เงินจริง
แล้วตัวเงินหยวนดิจิตอลเองล่ะคะ มันคืออะไรต่างจากพวกบิตคอยน์ยังไง
อ๋อ ตัว ECNY หรือหยวนดิจิตอลเนี่ย มันเป็นสกุลเงินดิจิตอลที่ออกโดยธนาคารกลางจีนหรือ PBOC เองเลยครับ เราเรียกว่า CBDC ไม่ใช่คริปโตแบบ Bitcoin นะครับ อันนั้นมันกระจายศูนย์ใครขุดก็ได้ แต่ ECNY นี่คือรัฐบาลจีนคุมเต็มที่ มูลค่ามันก็เท่ากับเงินหยวนกระดาษหรือเหรียญเลย ใช้จ่ายหนี้ได้ตามกฎหมายปกติเลยครับ
อ๋อ ค่ะ
ส่วนเป้าหมายที่เขาทำก็มีหลายอย่างครับ ตั้งแต่ลดการใช้เงินสด ไปจนถึงเรื่องใหญ่ ๆ อย่างการเสริมสร้างอธิปไตยทางการเงินของจีนเองเลย
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่า CPIP 2.0 เป็นเหมือนท่อส่งเงิน ส่วน ECNY ก็คือตัวเงินดิจิตอลที่วิ่งในท่อนี้ ทีนี้ที่บอกว่ามันเร็วมากแล้วในคลิป TNN บอกว่าค่าธรรมเนียมก็ถูกลงแบบมหาศาลเลยอย่างโอนแสนดอลลาร์จากเดิมอาจจะเสียเกือบ 5,000 ดอลลาร์ เหลือแค่ 10 กว่าเซนต์ อันนี้มันเป็นไปได้ยังไงคะ ลดต้นทุน 98-99%นี่มันว้าวมาก
ใช่ครับ ว้าวมากจริง ๆ กลไกสำคัญเลยคือเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังครับ ที่ TNN ชี้ว่าเป็นบล็อกเชนแบบที่ควบคุมได้ หรือ permission blockchain ทำให้ CIPS 2.0 เนี่ย มันโอนเงินได้โดยตรงเลยครับ ไม่เหมือน SWIFT
อ๋อ ต่างกันยังไงคะ SWIFT
คือ SWIFT จริง ๆ แล้วมันเป็นแค่ระบบส่งข้อความคำสั่งระหว่างธนาคารเฉย ๆ นะครับ ไม่ใช่ระบบโอนเงินโดยตรง
อ้าวเหรอคะ
ครับพอมันเป็นแค่ข้อความธนาคารก็ต้องไปเคลียร์เงินกันเองผ่านเครือข่ายธนาคารตัวแทนอีกที ซึ่งมันมีหลายทอด มีตัวกลางเยอะ ก็เลยช้าและมีค่าธรรมเนียมไงครับ แต่ CIPS 2.0 เนี่ยมันตัดตัวกลางตรงนี้ไปเยอะมาก ใช้บล็อกเชนโอนตรงเลย มันก็เลยทั้งเร็ว ทั้งถูกลงแบบที่เราเห็นนี่แหละครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะมิน่าล่ะถึงเร็วแล้วก็ถูกขนาดนั้น
ครับผม แล้วก็ยังมีฟีเจอร์อื่น ๆ อีกนะ ที่ TNN พูดถึง อย่างเช่น การจ่ายเงินแบบออฟไลน์ก็ได้ อันนี้ DBS ที่สิงคโปร์เขาทดสอบแล้ว
ออฟไลน์นี่คือไม่ต้องต่อเน็ตเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ หรืออย่างการใช้ Smart Contract หรือสัญญาอัจฉริยะตั้งโปรแกรมให้จ่ายเงินอัตโนมัติเลย เมื่อเงื่อนไขครบ เช่น ระบบเช็คแล้วว่าของถึงท่าเรือแล้วเงินก็จ่ายไปเลย
โห สะดวกมาก
ครับ แล้วก็เรื่องความปลอดภัย เขาใช้ AI มาช่วยตรวจจับการฟอกเงิน หรือ AML อย่างรวดเร็วเลย ในคลิปยกตัวอย่างที่ UAE ตรวจเจอ 16 บัญชีต้องสงสัยใน 0.3 วินาทีเอง เทียบกับระบบเดิมที่ยังต้องใช้คนตรวจสอบเป็นหลัก ซึ่งอาจจะช้ากว่ามาก
ฟังดูแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีที่สะดวกขึ้นนะคะ แต่มันกระทบโครงสร้างการเงินโลกเดิมๆเลยนะเนี่ย ในคลิป TNN ถึงกับบอกว่านักวิเคราะห์บางคน มองว่า SWIFT 2.0 นี่คือกระสุนลูกแรกของสงครามค่าเงินเลยทีเดียว
อืม ก็มองแบบนั้นได้ครับ
แล้วการที่ตอนนี้ CIPS 2.0 มันเชื่อมกับ 16 ประเทศแล้วทั้งอาเซียนตะวันออกกลาง TNN บอกว่านั่นหมายความว่าการค้าเกือบเกือบ38%ของโลกอาจจะเลี่ยงการใช้เครือข่าย SWIFT ที่ผูกกับดอลลาร์ได้แล้วเหรอคะ
ครับ ตัวเลขนั้นน่าสนใจมาก และมันก็สอดคล้องกับข้อมูลอื่น ๆ ที่ออกมาด้วย อย่างที่ TNN รายงานว่า
ใช่ค่ะค่ะ มีข้อมูลบอกว่าอาเซียนมีแผนจะใช้หยวนดิจิทัลค้าขายกันถึง 90%ภายในปีนี้เลย
ใช่ครับ แล้วก็อินโดนีเซียก็เริ่มเอาหยวนดิจิทัลเข้าเป็นส่วนหนึ่งของเงินสำรองระหว่างประเทศแล้ว
หรือแม้แต่ซาอุที่มีข่าวว่าซาอุดีอารามโก เสนอขายน้ำมันโดยรับเงินหยวนดิจิทัลตั้ง 65%ของสัญญา แบบนี้มันก็เหมือนส่งสัญญาณชัดมากเลยนะคะว่า เออ ตอนนี้มันมีทางเลือกอื่นนอกเหนือจากดอลลาร์แล้วจริง ๆ
ถูกต้องเลยครับ แล้วก็มีมุมมองที่น่าสนใจจากในคลิปที่เขาอ้างถึงโจเซฟ สติกลิตนักเศรษฐศาสตร์โนเบล ที่มองไปไกลกว่าแค่การแข่งกัน หรือการแทนที่ดอลลาร์นะครับ สติกเลสมองว่าสิ่งที่จีนทำเนี่ยมันคือการนิยามมิติใหม่ของอารยธรรมทางการเงินเลยทีเดียว คือมันเปลี่ยนจากระบบเดิมที่เหมือนการส่งสารเฉพาะกลุ่มคนที่มีอำนาจผ่าน SWIFT นะครับ
ค่ะ
ให้กลายเป็นการส่งข้อความทางการเงินที่มันเข้าถึงได้ง่าย รวดเร็วสำหรับทุกคนมากขึ้น
อ๋อ เป็นการเปลี่ยนกระบวนทัศน์เลย
ใช่ครับ แล้วการพัฒนานี้มันก็มาในจังหวะที่สหรัฐเองก็ใช้ SWIFT เป็นเครื่องมือในการคว่ำบาตรหลายประเทศ ซึ่งมันก็ยิ่งผลักดันให้ประเทศอื่นๆ ต้องมองหาระบบทางเลือกอย่างที่จีนกำลังเสนออยู่นี่แหละครับ
อืม จริงด้วยค่ะ
สรุปง่ายๆ ก็คือเงินหยวนดิจิทัลกับ CIPS 2.0 เนี่ย ถ้าดูจากข้อมูลของ TNN นะครับ มันคือการก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีจริง ๆ ที่สร้างทางเลือกใหม่ในการโอนเงินข้ามประเทศ มันเร็วมาก ถูกมาก แล้วก็อาจจะปลอดภัยกว่าเดิมด้วยเรื่อง AML ที่ใช้ AI นะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันกำลังเข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าการเงินโลก แล้วก็แน่นอนว่ามันท้าทายการพึ่งพิงเงินดอลลาร์สหรัฐอย่างชัดเจน
ข้อมูลจาก TNN Originals วันนี้เปิดมุมมองที่แบบน่าคิดตามมากเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงไปสู่โลกการเงินดิจิทัลที่มันเร็วขึ้น เชื่อมถึงกันมากขึ้นขนาดนี้ มันคงไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยี หรือแค่เรื่องจีนแข่งกับสหรัฐแล้วล่ะค่ะ แต่มันคือการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ของโครงสร้างพื้นฐานระบบการเงินโลกเลยทีเดียว คำถามสำคัญก็คือ แล้วผลกระทบต่อเศรษฐกิจ ต่อการค้า หรือแม้แต่ชีวิตประจำวันของเราๆท่านๆ ในระยะยาวเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไป อันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่เราต้องจับตาดูกันยาวๆเลยนะคะ